โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเบ็ดใหม่นะคือเบ็ดคราฟใหม่ที่มันเข้ามาเร็วๆนี้เลยนี่ เบ็ดชื่อว่าอะไรอะ krampus เหรอ krampus rod โอเคใช้ก้อนน้ำแข็ง3อันที่ได้จากเกาะคริสต์มาสนะแล้วก็ใช้ไม้ใหม่ไม้ที่ได้จากเกาะนั่นแหละนะทุกคนกดไปเลยเดี๋ยวเราจะลองดูที่ว่ามันเอาไว้ทำอะไร นะก่อนหาก่อน ไหนเราก็ได้มาแล้วนี่โอ้โหมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนี่ โอ้ยทุกคน โอ้ยเบ็ดโคตรเท่เลยทุกคนมีสีแดงอย่างกระดาบเลยทุกคนนะ ถ้าใครฟังเสียงเราไม่ออกนะก็จงใช้วุ้นแปลภาษานะถ้าคน ไม่มีวุ้นแปลภาษา งั้นเดี๋ยวพี่ทำเสียงใหญ่ให้ก็ได้ครับทุกคนเสียงนี้ดีไหมน้องเมเปิลน้องเมเปิลว่าไงครับเสียงนี้ใหญ่ไหม เมเปิล
ก็ ก็ดีค่ะ
ใช่หรอดีหรอโอเคงั้นต่อไปนี้พี่จะทำคลิปเสียงนี้แล้วกันเนาะโอเคทุกคนนี่ก็คือเบ็ดใหม่ที่เราได้มานะก็แต่ว่าถ้าเสียงนี้มันจะไม่เข้ากับหน้าตัวละครนะดีเนาะ งั้นเดี๋ยวเราท้าเสียงอย่างเราดีกว่านะเสียงนั้นเนี่ยมันจะได้เข้ากับตัวละครของเราโอเค คนเห็นไหมว่าเบ็ดมันค่อนข้างที่จะสวยมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถข้างบนมันก่อนแล้วกันเนาะ รอสปา30 lucky 15โอ้ control กว้างนะ 0.15 แล้วก็การปาดิด 8% แล้วก็นี่ max กิโลอยู่ที่infinity เลยนะมาอ่านความสามารถของเบ็ดอีกอย่างข้างล่างนะเขาบอกว่า มันจะ hunt อะไรสักอย่าง with evil spirit of campus อะไรสักอย่างเนี่ยบอกว่าทุก10วิทุก10ทุกการตก10ครั้งเราจะ random buff นั่นเองโอเคทุกคนเราไปตกปลาด้วยอันนี้10ครั้งแล้วกันเดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อไปเลย เพราะว่าถ้าเราใช้เสียงไกลเปล่าไกลเปล่าเนี่ยโอ้ถึงข้างล่างเลยทุกคนเดี๋ยวลองดูซิว่า มันจะเป็นยังไงครับ10ครั้งทุกคนเราต้องตก10ครั้งมันถึงจะมี random buff ออกมาคน โอ้โหเป็นนี้กว้างทุกคนสบายสบายแน่นอน เดี๋ยวเราตก10ครั้งดูทุกคนว่าเราได้ buff อะไร เชิบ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 เราว่าเราไปตกตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บย้ายตกน้ำ อันนี้ตกจริงๆตกน้ำทุกคน เอาขึ้นไม่ได้เลยทีนี้ แต่ต้องไปตกอยู่ตรงโน้นแล้วก็โดดหยองหยองไปเลย หยอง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  โอ้เบ็ดนี้ก็ใช้ไม้อันนี้ทุกคนนะ ไม้นี้ได้ง่ายมากทุกคนนะแล้วก็เจ้าน้ำแข็งก็คือเจ้าเราก็ไปอันเนี้ยทุกคนใช้ไอ้เขย่าหิมะที่มันอยู่ตรงนี้มันรู้หายไปไหนแล้วโอเค โอเค ตกเลย ปึ๊บปึ๊บทุก10ครั้งเดี๋ยวมาดูกัน10ครั้งจะได้อะไร
เดี๋ยวไปโอ้ย ปลามันยิ้มด้วยทุกคนโอ้ยปลามันดีดทุกคนเพราะว่าเหยื่อมันดีดทุกการตก10 ครั้งจะได้ buff แบบสุ่ม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดีดเกินเหยื่อมาแรงของเรา สายเบ็ดนี้ต้อง ไปทำ off ก่อนนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นปลามันจะดีดมากเลย เราเอาไซส์เหยื่อสลายดีกว่าเพื่อความปลอดภัย นะ ว่าเบ็ดนี้มันการดีดแค่ 8% เอง แต่เบ็ดมันสวยมากๆเลยทุกคนดูขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมสักหนึ่งช็อต เบ็ดมันสวยอ่ะ สวยจริงสวยมันตัวละครเลย โอ้ ปุ๊บปุ๊บ คนดู เบ็ดนี้สวยมากเลยจะมาเจ้าเมเปิล
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยใช่เฉย โอเคเปิลแล้วมันได้อะไรมันครบ10 ครั้งแล้วบอกว่าจะได้ buff อะไรอ่ะ หนูรู้ไหม
จะได้บัฟเป็น luck น่าจะเป็น luck เพิ่ม 25%หรือเปล่า
ใช่โหมัน random ไม่ใช่โหบอกมัน random buff อ่ะ
ใช่ใช่มัน random แต่ว่าที่เราตกได้ได้นั้นเลย
แล้ว buff มันอยู่นานไหม
ของบัฟที่ตกได้อยู่ที่ได้มีน่าจะ3 นาทีค่ะ
จำไม่ที่เองโห
ใช
แล้วมันไม่มันเป็น
่
buff เหมือนแบบ buff ติดตัวละครหรือว่าเป็น buff ของปลา
เป็นบัฟติดตัวละครเลยเหมือนตอนที่ไป
โอ้
ใช่
มัน buff ที่เราไปเอาจากแม่โมอะนะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวลองดูซิ10 ครั้งไม่รู้ครบหรือยังไม่ได้นับด้วยดิ เดี๋ยวไปเรื่อยไปทุกคนได้ปลาอะไรไม่รู้ ดังปริ้งมา ปลาอะไรไม่รู้โอ้เจ้าปลาตัวเดิมเลยเจ้าปลายิ้มตาโต เอ๊บ น้องแม่เปิ้ลบอกมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องตกให้ครบ10 ครั้ง ไปเลยทุกคนเรามาดูกัน10 ครั้งหรือยังรู้นับดิ บอกเลยเบ็ดนี้ทำง่ายที่สุดแล้วที่เราเคยทำมาทั้งหมด จะมาเมเปิ้ลทำง่ายเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ใช่ เพราะเมเปิ้ลบอกว่าไอ้รับมุกไม่ทันแล้วว่าถามเร็วไปหน่อย
สงสัยว่าพี่ต้องทำเสียงใหญ่แบบนี้เนาะเมเปิลจะได้ตอบมุกรับมุกเร็วๆใช่ไหม
<chuckles>
ชอบไหมหนูชอบเสียงใหญ่ๆไหม พี่ถามจริงๆเลย
<chuckles>
ไม่ชอบเหรอ
อาชอบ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 
ชอบเหรอโอ้ชอบเสียงแบบนี้เหรอโอ
<chuckles>
้ แล้วคนดูชอบหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยถามคนดูอีกทีแล้วกันเอางี้คนดูชอบเสียงแบบใหญ่ๆอย่างนี้หรือว่าเสียง เสียงจิโน่คนดีคนเดิมเนาะ
เสียงจิโน่คนดีคนเดิมก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองคนนะเมื่อกี้เสียงอาจิโน่เวอร์ชันใจเกเรนิดนึง อะไรเสียงใหญ่มาหน่อย แล้วมัน10 ครั้งหรือยังเนี่ย ก็ไม่ช่วยนับเลย ไปเลยไปเลย ไหนอะ10หรือยังอะ จำไม่ได้ตกไปกี่ครั้งแล้วด้วยโอ้ยเราก็ไม่ได้เปิดไอ้บนหัวด้วยถ้าเปิดบนหัวเราก็จะนับครั้งได้ทำไมเราไม่เปิดเนาะ เราก็มึนจริงๆเลย เรามาวันนี้เรามึนอย่างไรเนี่ยสงสัยฟาร์มไม้หาทำเบ็ดใหม่จนมึน โอ้ยยังไงได้แล้วทุกคน โอ้เราได้นี่มาทุกคน buff อะไรสักอย่าง V3 จะบอกนะ buff ไอ้นี่ buff แม่มด V3 บวก lucky 25% ทุกคนไอ้ V4 V3 แต่มันเขียนว่า V5 นะทุกคนน้ำ bug แบบ เฮ้ยหรือว่าเราอ่านผิดทุกคนนะเมื่อกี้เราได้ buff lucky มาแม่มดมาทุกคนนะ โอเคทุกคนนะก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรทุกคนนะก็ถ้าใครคิดว่าหาไม้นี่ไม่ได้นะก็มาเข้า Discord ใต้คลิปนี้นะเราจะส่งไว้ให้เนาะก็มาทำกิจกรรมนะใช่กิจกรรมใน Discord เล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะไม่ได้ทำยากนะก็คือใครทำสำเร็จก็จะแจกไม้ทำเบ็ดใหม่ฟรีเลยแล้วก็อันนี้ด้วยฟรีทุกอย่างเลยทุกคนไม่คิดสตางค์สักบาทเดียวนะ โอเคนะทุกคนนะแล้วไม้เนี่ยมันไม่ได้หาจากการตกได้อย่างเดียวทุกคนมันสามารถรีได้ด้วย มันสามารถรีได้ด้วยรีได้ที่เมืองหนึ่งเลยแต่ว่าถ้าวุฒิอยากหาใช่ไหมเทคนิคการหาไม่ยากเลยทุกคนในเลยเรามีเทคนิคให้ ด้วยการใช้เบ็ดมันแจกมาฟรี เองเบ็ดนี้เลยนี่เพราะว่าเบ็ดนี้มันเขียนว่าอะไร candy cane น่ะ มันบอกว่า มีโอกาส 10% ที่ทำให้ปลาติด off festive ใช่ไหม festive เนี่ย10%เองได้เลยนะแล้วก็บวกกับเหยื่ออันนี้เหยื่อที่เรา ทำ นี่เหยื่อที่เราวันนี้ที่เราเคยทำไกด์บอกใน TikTok นะคือตัวนี้เลยตัวนี้ มันจะลดโอกาส lucky ไงทำให้เราตกได้ของขยะเท่านั้นเลยเนาะก็ใช้เบ็ดอันนี้ กับเหยื่ออันนี้โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะมาหาไม้ตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ย ไม้ตัวนี้ก็จะหาเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเป็นไม้แบบที่สามารถตกได้นะก็ใช้เบ็ดอันนี้ตกไปเลยนะเพราะเบ็ดอันนี้มันมีความสามารถอยู่เนี่ย 10% ทำให้ปลากลายเป็นสถานะ festive นะทุกคนนะก็สามารถใช้เลยนะมันก็จะมีนี่ด้วยทุกคนได้รองเท้าซันต้ามาทุกคนเห็นไหมโคตรสวยเลยแต่ตรงนี้นั่นเอง ก็นี่ด้วยไม้ beacon สามารถตกตรงนี้ได้แล้วทุกคนนะเมื่อก่อนที่เราต้องไปรีหาใช่ไหมตอนนี้มันสามารถตกตรงนี้ได้แล้วนะ ก็ใช้เบ็ด mythical นั่นแหละตกไปเลยนะมีโอกาสได้ง่ายด้วยทุกคนนะกับเหยื่อที่เราบอกอะไอเหยื่อเนี่ยไอเหยื่อถุงพลาสติกเนี่ยมันก็จะลบโอกาส lucky ออกให้ หายไปหมดเลยนะเพราะมันตั้ง250ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคือการรีหาเนี่ยทุกคนนะก็จะมีกลมๆเขียวๆนะถ้าเรารีได้นะเราก็สามารถรีได้เหมือนกันนะตอนนี้มี orb มาใหม่ด้วยชื่อว่า orb mint ด้วยนะ minty นะมันจะเป็นเหมือนออกมิ้นครีมครีมหน่อยใครกินช็อกโกแลตมิ้นก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะ วิธีการหาก็มีแค่นี้ทุกคนนะถ้าสำหรับใครที่หาไม่ได้นะก็มาเล่นกิจกรรมใน Discord ละกันเนาะโอเคไหม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีนะ